สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณสวนสราญรมย์ ก็จะพามาดูการปรับปรุงสวนสราญรมย์ เพื่ออำนวยความสะดวก ผู้ที่มาใช้บริการนะครับ แล้วก็จะพาเดินดูบรรยากาศของสวนสราญรมย์ด้วย สวนสราญรมย์ก็ตั้งอยู่บริเวณถนนเจริญกรุง เขตพระนคร โดยมีพื้นที่ ยี่สิบสาม ไร่ ด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวัง ด้านขวา ตรงนี้นะครับจะมีประตูทางเข้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเจริญกรุง ก็เป็นพื้นที่มอบคืนให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หนึ่ง ไร่ สาม งาน กับอีก หกสิบ ตารางวา กรรมสิทธิ์ที่ดินก็เป็นของสำนักพระราชวัง ปัจจุบันดูแลรักษาสวนโดยสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเมื่อปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในอดีตก็เคยเป็นอุทยานของวังสราญรมย์ ซึ่งตั้งอยู่ติดกัน หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ได้กลายมาเป็นของคณะราษฎร เคยใช้สถานที่จัดเทศกาลฉลองรัฐธรรมนูญ และการประกวดนางสาวสยามประจำปี ตรงนี้ก็เป็นสโมสรราชสราญรมย์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ทำการสวน สำหรับการปรับปรุงสวนสราญรมย์เขตพระนคร ก็จะมีการซ่อมแซมระบบไฟฟ้า ระบบส่งน้ำ เพิ่มความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ กรุงเทพมหานครโดยสำนักสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการปรับปรุงสวนสราญรมย์ เนื่องจากปัจจุบันสภาพพื้นที่ภายในสวน พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็เสื่อมสภาพชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็จะเกิดอันตรายแก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในสวน ตลอดจนอาจส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิทัศน์โดยรอบ ต้นไม้หายากนะครับ ต้นไม้ขนาดใหญ่ๆนะ ที่นี่ก็มีเยอะนะ ต้นนี้ก็คือต้นจามจุรีนะครับ เขาล้อมอยู่นะ กำลังดูแลในเรื่องแมลงนะครับ ด้านขวาตรงนี้ที่มีทางเข้าออกนะครับ ก็จะตรงกับถนนราชินี แล้วก็จะมีคลอง คูเมืองเดิมนะครับ โครงการปรับปรุงสวนสราญรมย์ก็เริ่มต้นสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะไปสิ้นสุดสัญญานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ ใกล้ปีใหม่พอดี ระยะเวลาการดำเนินการนะครับ เก้าสิบ วัน บ่อน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ทางเดินทางวิ่งเนี่ยก็จะอยู่รอบๆ อาคาร ด้านหน้าของผมนะครับ ขวามือตรงนี้นะ ก็คืออาคารเรือนกระจกนะครับ ก็เป็นอาคารเก่านะครับ ดูทรงแล้ว คลาสสิกสวยงาม สำหรับโครงการปรับปรุงสวนสราญรมย์นะครับ แผนงานก็ประกอบไปด้วย การซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำสปริงเกอร์ ซ่อมเครื่องสูบน้ำพุกลางสระ วางท่อส่งน้ำระบบสปริงเกอร์ วางท่อส่งน้ำระบบน้ำพุกลางสระ ซ่อมระบบไฟเมนของสปริงเกอร์ ซ่อมระบบน้ำพุลานอเนกประสงค์ ซ่อมระบบน้ำพุพานโลหะ ซ่อมไฟส่องสว่าง ซ่อมระบบไฟฟ้าบริเวณเรือนกระจก ซ่อมระบบไฟฟ้าป้อมยาม ซ่อมระบบไฟฟ้าบริเวณลานปิงปอง ซ่อมระบบไฟฟ้าบริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียน รื้อถอนอาคารเพาะกายเดิมนะครับ ก่อสร้างอาคารเพาะกายใหม่ รื้อถอนอาคารโรงสูบน้ำเดิม ก่อสร้างอาคารโรงสูบน้ำใหม่ ตรวจสอบการทำงานของระบบไฟฟ้า ระบบสปริงเกอร์ และระบบน้ำพุ ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสวนที่ชำรุดเสียหาย ปรับปรุงพื้นทางเดินทางวิ่ง ออกกำลังกาย รอบสวนในจุดที่ชำรุด เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดแก่ประชาชน ตลอดจนเพื่อให้การจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่าย ในโครงการปรับปรุงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์แก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการภายในสวน ขณะนี้ผู้รับจ้างก็ได้เข้าพื้นที่ทำงาน โดยติดป้ายประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่เข้ามาใช้บริการให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงพื้นที่โครงการปรับปรุง ตรงนี้ก็คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง ระหว่างที่ผมเดินอยู่นะครับ ก็เห็นมีผู้คนนะครับ มาวิ่งออกกำลังกายนะ แล้วก็มาเดินเล่นบริเวณสวนสราญรมย์นะครับ ก็มากพอสมควรนะ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เรือนเพาะกายนะ อันนี้ก็เป็นป้ายของผู้รับจ้างนะครับ เขาแจ้งไว้ว่าจะมีการปรับปรุงสวน ทางผู้รับจ้างนะครับ ก็เข้าพื้นที่เริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่บริเวณแถวเรือนเพาะกายนะ ก็จะมีการปรับปรุงนะครับ เรือนเพาะกายใหม่ ก็จะสร้างเป็นอาคารเพาะกายแห่งใหม่ ถัดไปที่เป็นเต็นท์นะครับ ตรงนั้นก็เป็นเรือนเพาะกายนะ เขาก็จะรื้อเรือนเพาะกายเดิมนะครับ แล้วก็ก่อสร้างอาคารขึ้นมาใหม่ พื้นทางเดินนะครับที่ อยู่มานานนะ ก็มีพังทรุดโทรมไปนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องปรับปรุงใหม่นะ อันนี้ก็เป็นพื้นทางเดินนะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่ๆนะ ก็ต้อง คอยดูแลนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าต้นพฤกษ์ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดูแลรักษาพวกโรคแล้วก็แมลงนะครับ ผมมองเห็นตัวอะไรมันอยู่ด้านบนนะ นะนะ นะครับหางยาวๆเห็นไหม มันเป็นสัตว์ที่ อยู่มานานนะผมว่ามัน เมื่อก่อนมันต้องตัวใหญ่นะแล้วมันก็แปลสภาพมาเป็นตัวเล็กลงมันขึ้นไปหาอะไรบนต้นไม้นะครับ แล้วมันก็นอนหลับ ด้านนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ตรงถนนสนามชัยนะครับตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวัง ก็มีปลาอยู่นะครับแต่ผมมองไม่ค่อยเห็นนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกนะน้ำก็ไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นว้า ในช่วงเวลาเย็นๆนะครับสักห้าโมงลงมานะ ก็จะมีผู้คนนะครับ มาออกกำลังกายนะมาเต้นอาราบิกนะครับ ก็จะมีผู้ฝึกสอนนะครับคอยแนะนำวิธีการเต้นนะเป็นการออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีเปิดเพลง คลิปนี้ผมก็พามาชมนะครับบรรยากาศสวนสราญรมย์นะแล้วก็มาดูการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ก็เป็นสวนที่เก่าแก่นะก็ต้องปรับปรุงกันบ้างนะครับตามกาลเวลา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ